วัยเด็ก มอ
Five little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only four little ducks came back. One, two, three, four. Four little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only three little ducks came back. One, two, three. Three little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only two little ducks came back. One, two. Two little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only one little duck came back. One. One little duck went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But none of the five little ducks came back. Sad mother duck went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. And all of the
ช่วงวัยรุ่น
หนังสือหนังหาตำราเรียนมันคืออะไรไม่รู้ ไม่มีเวลาชำเลืองดูจะไปละ พ่อแม่พี่น้องจะเป็นไง ไม่ต้องใส่ใจทั้งนั้น พรุ่งนี้เดี๋ยวเขาไปประกันจะไปละ
ไอ้ปาล์มดูดิ
อะไรวะ
ผู้หญิงฟีโน่แดงคันนั้นน่ะ แม่งโคตรน่ารักเลยว่ะ
ดักเลยเปล่า
เออ ขี่มาปุ๊บเรายืนออกไปดักเลย
ตุยท้องเลยนะ
เออ ตุยท้องเลย
โอเค รอผ่านมานะ
ใช่ ไปไหน
อะไรเนี่ย
ครับไปไหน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 ครับ
ไปด้วยได้ไหม
ไปไหนครับเนี่ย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 ไม่ต้องดูหรอกกระจกไม่ต้องดูหรอกไม่ต้องดูหรอก
เอา เอา
ไปไหนครับเนี่ยไปไหนครับเนี่ย
ลงไปสิ
สูบบุหรี่ไหม สูบบุหรี่ได้ไหม
เดิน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 
สูบบุหรี่ไหม
ลงไป
รู้จักเป็นเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ย พี่ส่งตัวแท้
วัยทำงาน
วัยชรา
สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ ชื่อเสียงน้องมาลือลั่น ดังโจษจันกันทั้งทั่วกรุง เพราะเข้าประกวดเทพีสวนแตงดาวรุ่ง ภาพเจ้ามาถึงกรุง เจ้าจึงพุ่งสู่ความสนใจ
เออ ทำไรนะ เออ
ตักไข่ผำ
โอ้ ตรงนู้นก็มีนะ ไปตักตรงนู้นบ้างดินะ เออ น่ะ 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 โอ้ย อย่างเยอะเลย หมดใจนะ เฮ้า อุ้ย
ลูกเรียนไหนอะ
โอ้ย ไอ้คนโตนะ มีสองคน คนโตมันไปเรียนอังกฤษนู่น ป.เอก เรียน ป.เอก อยู่อังกฤษ คนที่สองเป็นไอ้หยัง มันเฮียนหยัง นิติ นิติ บ่ฮู้ เนี่ยแหละ มันบอกมันเป็นทนายไหม แล้วตัวเป็นไงพ่องอะ
โอ้ย ลูกนี่เป็น ส.ส. เป็นเด้
ว้าว พรรคไหนนี่
พรรคที่ได้เป็นนายกนั่นน่ะ
โอ้ กะ โอ้ แล้วตัวล่ะ
ลูกฉันเรียนหมอ
โอ้
ตอนนี้เป็นหมออยู่ศิริราชนู่น
โอ้ ราชเลย
เออ อยู่ศิริราช
อยู่ตรงไหนนี่
อยู่ไหนไม่รู้ ลูกแก
โอ้ ลูกฉันนะ เป็นทนายสองคนเลยละ ไม่อยากจะพูดเยอะ เดี๋ยวหาจะอวดกัน
เออ ทำงานไหนล่ะเนี่ย เอ้า
หนู ศาลนะที่เป็นทนายนะ
เงินเดือนเยอะเหรอ
โอ้ย ใช้ไม่หมดอะ โอ้ เยอะจัด โอ้โห
เอ้ย
รวยล้นฟ้า
ลูกฉันนี่เป็น ส.ส.
จริงเหรอ
เงินเดือนนี่เป็นล้านเลยนะ
โอ้โห เป็นล้านเลยนะพี่
เออ
โอ้โห ลูกฉันไม่รู้จักเหมือนอะ มันไม่ค่อยส่งมาให้อะ
แล้วหมอได้เงินเดือนเท่าไหร่
โอ้ย เดือนนึงนี่หลายแสนเลย ส่งมาให้ฉันจริงจังเลย
อุ้ย อิจฉาเขาจะเนาะ วาสนาเนาะ โอ้ย ลูกฉันนี่ไม่เอาไหนเลย เรียน ป.เอก สะเป้า
ลูกฉันนะ โอ้โห สองคนดูแลยากจริง ตอนเด็กโตมา โอ้โห เลี้ยงดูอย่างดี
โอ้ ดีเลย
โอ้โห กับข้าวมื้อละแสนนะ โอ้โห กินกันแบบทั้งบ้านอะทั้งบ้านเลยอะนะ
รวยรวยรวย แล้วบ้านเป็นไง สร้างเสร็จยัง
สี่ห้าหลังแล้ว เดี๋ยวจะเปิดเป็นทาวน์เฮาส์
รีสอร์ท รีสอร์ทมันก็รีสอร์ท
ใช่
รีสอร์ท ว่าจะไปพักมา เมียไปไหนเมีย
ตายแล้ว ตายแล้ว
เมียตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ้ เหงาไหมล่ะ
ไม่เหงาหรอก
มีลูกอะเนาะ ลูกดูแลดี
ใช่
ทั้งทั่วกรุง เพราะเขาประกวด